ใครที่เข้ามากับคลิปนี้และไม่ได้ตามที่พูดไว้นะ มารับเงินคืนได้ สามพัน บาทเลยนะครับ ได้เพิ่มอ่ะทุกคน free spin คูณหมื่นสองร้อยห้าสิบคูณยี่สิบครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดี มิตรรักสหายนักปั่นสล็อตทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมกับช่องสล็อต เอ็ม เอ็น สล็อต กันอีกเช่นเคยนะครับ มา test กันให้ดูเลยนะครับว่า สิบสอง free spin จะได้จริงหรือเปล่านะฮะ สล็อตสาวถ้ำโบ๊ะกดเริ่มเกมแล้วเป็นแบบนี้เลยนะครับ สังเกตง่ายๆเว็บที่ให้จริง กดเข้าไปต้องเข้า free spin และขึ้นแบบนี้นะครับ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ กับช่อง เอ็ม เอ็น Slot นะครับ free spin เข้าไปแล้วดอกนี้ได้จริงว่ะทุกคน มาดูกันว่าจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะ ยังไงก็ขอฝากกดตามช่อง เอ็ม เอ็น Slot กันไว้ด้วยนะฮะ จะได้นำคลิปดีๆแบบนี้มาให้กับทุกคนอีกนะครับ มาเจ็ดหมุนนะ หกหมุนไปแล้ว ว้าวจริงๆตัว J มายี่สิบบาทครับดอกนี้ จะมาอีกหรือเปล่าเหลือสามหมุนสุดท้ายตัว Y มาเกี่ยวมาสี่ร้อยยี่สิบครับคูณแปดเข้าไปแล้วเหลืออีกสองหมุนนะมาเต็มหน้าแบบนี้การันตีตัว Y แน่นอนนะช็อตนี้ สามพันหก มาอีก ห้าพันสามร้อยสี่สิบ มาตัวเกี่ยวมาเพิ่มเก้าร้อยสิบบาทนะดอกนี้นะสองหมุนสุดท้ายก็เอาเรื่องจัดเลยนะครับใครที่เข้ามากับคลิปนี้และไม่ได้ตามที่พูดไว้นะ มารับเงินคืนได้ สามพัน บาทเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนทุนน้อยก็แนะนำเลยนะครับ กับฝาก สามร้อย รับเบ็ดหนึ่งร้อยนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ได้เพิ่มอ่ะทุกคน free spin ตัวเขียวมาอีกสิบหมุน สี่พันแปด เงินรางวัลกันโตอีกแล้วครับทุกคนสาวถ้ำเอาเรื่องจัด สี่พันแปด ทุกคน ไม้สิบหมุนนะ ตุกทีมาดอกนี้ พันแปดสิบ ฮะ วายมาเพิ่มดอกนี้ตัว A มาลงไม่ลงมาทุกคน ได้ หนึ่งพัน นะฮะ มาเจ็ดหมุนนะครับ แมงว่าวอีกแล้วอ่ะทุกคน ตัว J มา สองร้อยยี่สิบ มาตก J มาเพิ่มการันตีตัว Y ดอกนี้ตกเขียวมา เก้าพันสามร้อยหกสิบ ตัว J มาหรือเปล่า สิบ มาว่ะทุกคน ตัว J ไม่มาไม่การันตี Y เลยว่ะทุกคน เงินรางวัลก็โตอีกแล้วนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง เอ็ม เอ็น สล็อต กันไว้ด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจที่ดีให้กับ ลุงนะครับ ได้หมื่นหนึ่งพันสามร้อยครับ ไม้สี่หมุนน่าจะทำกำไรหรือเปล่าฮะสามหมุนไม่เข้าเลยว่ะทุกคน มันดอกสุดท้ายมาหน่อยวะมาหน่อยวะ ไม่มาว่ะทุกคนแม่ง โคตรเหี้ยเลยว่ะแต่อย่างน้อยก็ได้กำไรนะสองหมื่นเก้าสามร้อยสิบบาทนะครับ มาต่อฮะ มาหรือเปล่าสปินแตกนอกจะมาหรือเปล่ามาวะทุกคนตัวเจมาสิบบาทนะ มาอีกสิบหมุนนะ จะได้กำไรหรือเปล่านะปาทุนมาอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ สาวถ้ำไม่เอาเรื่องจัดว่ะ มาดูกันว่าสล็อตสาวถ้ำจะเอาเรื่องหรือเปล่าคูณหกเข้าเป็นร้อยยี่สิบครับอีกแปดหมุนตัววายมาครับ สามร้อยยี่สิบไปแล้ว ตัวเคมาสี่ร้อยเจ็ดหมุนตัวสิบมาสี่ร้อยแปดสิบ อีกหกหมุนนะสามหมื่นหนึ่งเข้าไปแล้วนะมาต่อหรือเปล่าตัวเคมาห้าร้อยหกสิบครับผม ตัววายไม่การันตีเลยว่าสปินนี่ตัวคิวมาสามร้อยยี่สิบฮะ ไม่สามหมุน สิบหนึ่งสิบ มาดอกนี้สิบหนึ่งสิบ ขอสิบหนึ่ง ตุกเขียวมาทุกคนหมื่นสองร้อยห้าสิบคูณยี่สิบครับผม เงินรางวัลกันโตอีกแล้วนะ ไอ้เหี้ยมันเกินไปหรือเปล่ากับสล็อตสาวถ้ำอะครับ ดอกนี้หมื่นสองร้อยห้าสิบนะ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะกับแตกนอกนะได้หมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง เอ็ม เอ็น สล็อต กันไว้ด้วยนะครับจะได้นำฟรีสปินดีๆแบบนี้มาให้กับทุกคนอีกนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ได้กำไรจากสล็อตสาวถ้ำ พี จีแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Summer.